รถหุ้มเกราะสายพาน M หนึ่งร้อยสิบสาม APC ถือเป็นหนึ่งในยานเกราะลำเลียงกำลังพลที่มีชื่อเสียงที่สุดในประวัติศาสตร์ทางทหาร ด้วยการออกแบบที่เรียบง่ายทนทานและสามารถใช้งานได้หลากหลายทำให้กองทัพหลายประเทศทั่วโลกรวมถึงกองทัพไทยได้นำ M หนึ่งร้อยสิบสาม มาใช้งานเป็นเวลายาวนานหลายทศวรรษ สคริปต์นี้จะเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับคุณสมบัติ จุดเด่นและบทบาทของ M หนึ่งร้อยสิบสาม ในมุมมองที่เหมาะสำหรับการทำวิดีโอรีวิวหรือสารคดีเชิงทหาร รถ M หนึ่งร้อยสิบสาม ถูกออกแบบมาเพื่อรองรับกำลังพลประมาณ สิบเอ็ด นายรวมทั้งพลขับและผู้บังคับรถโครงสร้างตัวรถใช้อลูมิเนียมอลลอยที่มีน้ำหนักเบา แต่ยังคงความแข็งแรงเพียงพอที่จะป้องกันการยิงจากอาวุธเบาและสะเก็ดระเบิดได้ จุดเด่นสำคัญของตัวรถคือการเคลื่อนที่ได้ดีทั้งบนถนน ทางวิบาก และสามารถลอยน้ำได้ทำให้ปฏิบัติภารกิจได้หลากหลายสภาพแวดล้อม เครื่องยนต์ของ M หนึ่งร้อยสิบสาม ใช้ดีเซลที่ให้พลังสูงสามารถทำความเร็วได้ประมาณ หกสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและยังมีระบบช่วงล่างที่แข็งแรง ช่วยให้ปีนเนินหรือข้ามอุปสรรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในรถมีพื้นที่กว้างเพียงพอสำหรับทหารและยุทโธปกรณ์ทำให้สามารถเคลื่อนย้ายกำลังพลเข้าสู่พื้นที่การรบได้อย่างปลอดภัยและรวดเร็ว อาวุธหลักของ M หนึ่งร้อยสิบสาม มักประกอบด้วยปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ติดตั้งบนป้อมปืนด้านบน ซึ่งผู้บังคับการสามารถใช้งานเพื่อป้องกันภัยทางอากาศหรือโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดินได้ นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอุปกรณ์เสริม เช่นเครื่องยิงลูกระเบิดควันพรางตัวหรือระบบสื่อสารพิเศษตามความต้องการของภารกิจ กองทัพไทยเองก็ได้ใช้ M หนึ่งร้อยสิบสาม ในหลายภารกิจทั้งการฝึกการลาดตระเวน การขนย้ายยุทโธปกรณ์และการสนับสนุนหน่วยรบในพื้นที่ที่ต้องการความคล่องตัวสูง แม้เวลาจะผ่านมานานแต่ M หนึ่งร้อยสิบสาม ยังคงถูกพัฒนาและปรับปรุงให้ทันสมัยอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการอัปเกรดระบบเกราะ ระบบอิเล็กทรอนิกส์ หรือเครื่องยนต์ใหม่ ความแข็งแรงความง่ายในการบำรุงรักษาและความสามารถรอบด้านทำให้ M หนึ่งร้อยสิบสาม APC กลายเป็นยานเกราะที่ได้รับการยอมรับในระดับโลก และยังคงมีบทบาทสำคัญในการปฏิบัติการทางทหารมาจนถึงปัจจุบัน